ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามันตาจักกวาเลสุ อันตรคันชันตุจะเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักขโม คะทัง สักเค กาเม จะรูเป คิริสิขรตเตจันตาลิเค วิมาเน ทีเประเท จะคาเม การุวานะคหะเน เคหะวะทุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลทละวิสเม ยะคะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิลวัจนังสาทโวเม สุนันตุ อายจนกาโล อายัมพทันตา อายจนกาโล อายัมพทันตา อายจนกาโล อายัมพทัน ตา สาธุกาสะ ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวนมัสการ ประนมขึ้นเนื้อเสียนสิโร เทพยดาเจ้าจงเปล่งปลีปราโมทมโนสาร จำนงแห่งองค์พระบรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเดชท้าวไทยเทเว ทั่วทุกทิศา ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ทำการเคารพนอบนบไหว้บูชาครู ขอเชิ ญท่านจงลงมาสู่ยังโรงพิธี บัดนี้เถิดข้าพเจ้าขออัญเชิญเหล่าเทวามหาพรหม ซึ่งสถิตอนุกรมเสวยสวรรค์ ชั้นกามาภพและรูปภพ อีกทั้งปวงเทพารักษ์ที่พำนักเหนือสิ่งขอ บรรพตยอดคีรี ทั้งที่มีในคูหาเหวทานละหานห้วย อีกด้วยเทวาในเวหานภากาศ พิมานมาศมนทิรา อีกทั้งเหล่าเทวาในก่อแก่งแรงรักข้ามมานิคมคง ในชมรมแดนเพลิงสาพนาเวทอยู่ในเขตเคหาและไรนา และพำนักทั่วไปตามภาคพื้นพระสุธา ไม่ว่าจะเป็นนานน้ำหรือบนบก ในที่รกไม่ราบเรียบอีกทั้งตัวยักษ์คนทันและพญานาคซึ่งสถิตชิดไกล ในสำนัก ไม่ห่างเหินขอเชิญท่านจงลงมา ฟังข้อเสาวนี ในโอกาสรับส่งหน้าที่ระหว่าง พลตรีสันติสุขป้อมและพลตรีธีระผดุงสุนทรณกาลบัดนี้ เถิด